สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC คุณครูแมวเหมียวเด้อจ้ะอุ้ยสวัสดีแต่เช้าๆเลยค่ะวันนี้วันเสาร์วันหยุดพักผ่อนแต่งตัวสวยไปทำงานอีกได้พี่น้องเอ้ยภาระกิจกรรมของคุณครูนี่จะเป็นหลายเนาะถ้าเกิดได้เฝ้าติดตาม การเดินทางการทำงานของคุณครูจะเห็นทุกมื้อทุกมื้อบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าแต่ว่าทุกอย่างก็งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้มอบหมายคุณครูก็มีความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้อนะคะความรับผิดชอบนี่ก็คือความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเฮาก็จะเห็นแล้วเนาะคือน้องมานะเพิ่นมีความรับผิดชอบบ่ขาดบ่ลา ก็เฮ็ดให้ได้รับบทบาทบทนั้นบทนี้เสมอๆก็เป็นสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นดีเห็นงามเห็นชอบเด้อค่ะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ เฮาเห็นแล้วก็ดีใจนำเพิ่นนะคะบทบาทนั้นบทบาทนี้ที่เพิ่นได้รับมอบหมายก็ทำให้ดีที่สุดนะคะก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะคะคุณครูแม่เหมียวก็ต้องชื่นชมนะคะเพราะว่าคุณครูก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบได้เฮ็ดงานใดมอบหมายใดนะคะบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าการเป็นยูทูบเบอร์นะคะเป็นพ่อแม่ FC เป็นตัวแทนพ่อแม่ FC ของน้องมานะของน้องนั่นน้องนี่นะคะที่พ่อแม่เพิ่นฝากมานี่ก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมเด้ย่องเอาเจ้าของนี่ล่ะ ก็มาเอ่ยมากล่าวเนาะค่ะดีใจนำน้องมานะนะคะหลายๆคนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ พ่อแม่ FC ให้กำลังใจไปจอบเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านกันห่วยสิแล้วแล้วได้นี่ค่ะ <laughs> มาแม่นสิแล้วไวๆนี่บ่เนาะไปเพิ่นก็ฉาบรอบบ้านน่ะเนาะกำลังฉาบเกือบรอบบ้านเกือบแล้วแล้ว เดี๋ยวมีเวลามีโอกาสคุณครูว่างคุณครูก็จะขึ้นไป หอคอย <laughs> ตั้งใจจะไปขึ้นหอคอยแต่ว่าบ่เห็นบันไดเพิ่นบันไดเพิ่นจะเฮ็ดที่หลังนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนตอนนี้งานกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่นะคะพี่น้อง เห็นพ่อแม่ FC หลายคนเข้ามาให้กำลังใจเตรียมต้อนรับผู้บ่าวผู้พานคืนถิ่นนำกันกับคุณครูก็ดีใจหลายคนก็คุยกับคุณครูหลังไมค์โอ้ยอยากเซอร์ไพรส์เด้ว่าซั่นเนาะตอบโจทย์เมื่อวานก็ไปซื้อข้าวซื้อของยังบ่ครบอยู่เด้อยังเหลือเทปใส ไหวบ่หาอยากได้คือมาหาซื้อยากแท้จมอยู่เลยค่ะในฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตกมื้อนี้ก็แต่งตัวสวยลืมบอกเครื่องเอเห็นบ่ไข่มุกนะคะไข่มุกงามๆตัวนี้เห็นบ่ทั้งเข็มกลัดทั้งสร้อยตุ้มหูบ่ได้ใส่เนาะลืมข่าวนะคะจากเจแปนพุ่นเด้อจากแม่เดือนเจแปนคนสวยเด้อ FC บักหลามานะคือกันนะคะผู้โอนมาไล่ผู้โอนนำใจอุ้ยตลอดตลอดเลยนะคะแม่เดือนคนสวยนะคะเสร็จแล้วล่ะก็มื้อนี้ฉีดน้ำหอมจากแม่มอลลี่นะคะว้า <laughs> แม่มอลลี่ปกติก็บ่ใส่น้ำหอมของแม่เพิ่นมาให้ก็ นะคะก็ถูกอกถูกใจนะคะคงความสวยได้จากพ่อแม่ FC อยากให้คุณครูงามได้เพิ่นก็ได้แต่ละคนนะคะก็ต้องขอบคุณในน้ำใจ ให้เห็นคุณครูฮักแพงอันบ่ฮักแพงศิลปินที่เพิ่นมักเด้เพิ่นก็ดีใจให้กำลังใจมักม่วงมักม่วงจากแม่บุญชิดยังจำได้อยู่เด้อรสชาติหอมหวานนะคะแม่มณีนะคะยายทิพย์นะคะแม่โรตีสายไหมอู้หลายหลายหลายคนที่คุณครูอาจจะบ่ทันได้เอ่ยได้กล่าวเพราะว่า ทุกคนทุกท่านหรือแม้กระทั่งกำลังใจที่ส่งให้คุณครูบ่อยๆนะคะ แม่ฮักจากต่างแดนแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็เริ่มที่จะให้กำลังใจมาตลอดนะ ลืมบ่ได้ก็คือแม่ทองโอนไวแล้วก็โอนดุ <laughs> อันนี้ก็คือน้ำใจเนาะ ความฮักความแพง โอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พี่อีสานสับลาบก็คือกัน แล้วก็อีกหลายๆคนนะคะ ยายจงยายจ๋าพวกนี้นะ FC ของน้องมานะ FC ของน้องโซเฟียเนาะค่ะ FC ของคุณครูนำได้ บางคนเพิ่นก็ได้เป็น FC ของคุณครูนำนะคะ ให้กำลังใจกันมาโดยตลอด คุณครูก็บ่ให้ขาดตกบกพร่อง อันใดมันดีๆก็เอามาเว้าสู่กันฟัง เป็นสิ่งที่ภูมิใจ เพิ่นก็ให้โจทย์มาอันหนึ่งเด้ อยากให้เฮ็ดช่อดอกไม้ ป้าสร้างว่าแท้เนาะ เพิ่งเฮ็ดมาลัยเป็นแหม <laughs> คุณครูก็เพิ่งเฮ็ดมาลัยเป็น บัดสิให้โจทย์มาเป็นช่อดอกไม้ว่าซั่น เอ้า ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิยากปานนั้นเด้ เดี๋ยวจะลองไปเบิ่งศึกษาในคลิปเนาะ ในคลิปหรือถามผู้รู้เบิ่ง บ่เป็นก็จั่งไหว้วาน <laughs> ทางร้านทางหยังเขาเด้อ พ่อแม่เพิ่นก็มอบหมายให้มาว่าซั่น โอ้ยเนาะ จั่งว่าแท้ คุณครูก็เอกวิทยาศาสตร์เด้ วิชาโทคณิตศาสตร์เด้ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังหยังกับครูหลาย แต่ว่าความพยายามของคุณครูนี่เป็นเลิศเด้อ ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้เว้าถึงพ่อแม่ต่างแดน ที่อยู่ เพิ่นอยู่แดนไกลนะคะ เพิ่นมอบมาลัยน้ำใจให้คุณครูนำแหม <laughs> นี่ก็มูลค่าสูสีกันมาและล่ะนะคะ <laughs> จากแม่มณีแล้วกับอีสานนะคะ ก็ขอบคุณในน้ำใจที่มีต่อคุณครู บ่ว่าจะเป็นผู้ใดก็แล้วแต่ แม้กระทั่งกำลังใจก็คือสิ่งที่ดี เอา มื้อนี้ฟังรักแท้ในต่างแดนเวอร์ชันของยายทองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแม่เดือนมาหลายแล้วนะคะ ลืมเอาแม่ทองมาให้เบิ่งนำกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ฟ้าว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  เจ้า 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ย้อนความทุกข์ยาก ชีวิตลำบากจั่งต้องจากไกล ดั้นด้นดิ้นรนสู้ไป ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเมตตา คนเคยเสียหลัก ยังให้พำนักพักพิงพึ่งพา ช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่อยมา พาใจเราให้มีหวัง ต่างบ้าน ต่างเมืองขัดเคืองก็เรื่องภาษาย้อนเรียนมาน้อยนักหนา พูดจายากเย็นเสียจัง บางครั้งลูกแย่ยังมีพ่อแม่มาเติมพลัง สาวไทยคนนี้ยังหวัง วาดฝันนั้นให้เป็นจริง บุพเพหนุนส่งเจอคู่เป็นยิ่งกว่าฝัน ผู้บ่าวต่างแดนคนนั้น หักแพงเบิ่งแยงทุกสิ่ง ร่วมสร้างครอบครัวพร้อมใจสู้ไม่ประวิง ทุกยากบ่เคยทอดทิ้ง ฮักจริงเกินคำว่าแฟน ฟ้าเพิ่นลิขิต ชีวิตห่างบ้านไกลเมือง ภาระหนี้สินปลดเปลื้อง ครอบครัวอยู่ไม่ขาดแคลน โซ่ทองคล้องใจ หากันให้มันให้แก่น รักแท้ที่อยู่ต่างแดน มีจริงไม่อิงนิ ยาย บุพเพหนุนส่งเจอคู่เป็นยิ่งกว่าฝัน ผู้บ่าวต่างแดนคนนั้น หักแพงเบิ่งแยงทุกสิ่ง ร่วมสร้างครอบครัวพร้อมใจสู้ไม่ประวิง ทุกยากบ่เคยทอดทิ้ง ฮักจริงเกินคำว่า แฟน ฟ้าเพิ่นลิขิต ชีวิตห่างบ้านไกลเมือง ภาระหนี้สินปลดเปลื้อง ครอบครัวอยู่ไม่ขาดแคลน โซ่ทองคล้องใจ หากันให้มันให้แก่น รักแท้ที่อยู่ต่างแดน มีจริงไม่อิงนิ ยาย